ชาย เมืองสิงห์มีชื่อจริงว่า สมเศียร พานทอง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง วงเล็บ ขับร้องนักประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชาย เมืองสิงห์ได้รับฉายา อาแลงเดลองเมืองไทย และในยุคถัดมาได้รับอีกฉายาเป็น แมนซิตี้ไลออน ชาย เมืองสิงห์เป็นนักร้องที่มีลีลาการร้องเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และมีความสามารถในการประพันธ์เพลง เพลงที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชาย เมืองสิงห์คือ เพลงมาลัยดอกรัก และอีกมากมายหลายเพลง และผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาย เมืองสิงห์มากที่สุด คือ เพลงเมียพี่มีชู้ นอกจากนั้นยังได้ประพันธ์เพลงลูกทุ่งเอาไว้ประมาณ หนึ่งพัน เพลง ซึ่งก็มีทั้งเอาไว้สำหรับขับร้องเอง และให้ผู้อื่นขับร้อง และหลายเพลงติดอันดับยอดนิยม ทำให้ได้รับการขนานนามให้เป็น นักร้องลูกทุ่งสามสมัย คงความยอดนิยมไว้ได้ทุกยุค ชาย เมืองสิงห์ได้รับเกียรติคุณในฐานะศิลปินดีเด่นหลายรางวัล มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่ยอมรับในวงการเพลงไทยลูกทุ่งเป็นอย่างยิ่ง ชาย เมืองสิงห์มีชื่อจริงว่า สมเศียร พานทอง เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่ตำบลบางมัน อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรของนายศรีผ่านทอง กับนางป่วนผ่านทอง จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดหัวว่าว จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียน สิงหวัฒนพาหะ ซึ่งปัจจุบันคือ โรงเรียนสิงห์บุรี ในภูมิลำเนาคือ จังหวัดสิงห์บุรี ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก่อนจะเข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนเพาะช่างที่กรุงเทพมหานคร เนื่องจากเป็นคนที่ชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อเงินไม่พอใช้ก็จะอาศัยไปร้องเพลงเชียร์รำวง แต่เมื่อเรียนได้ถึงชั้นปีที่สี่ เขาก็ต้องเลิกเรียน เพราะทางบ้านประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก ชาย เมืองสิงห์ที่ตัดสินใจสู้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จึงต้องพยายามออกหางานทำ ซึ่งงานที่ว่าที่สุดยอดนักร้องลูกทุ่งเคยทำมา ก็อย่างเช่น รับจ้างตากผักเพื่อนำมาทำเป็นผักกาดกระป๋อง กรรมกรตอกเสาเข็ม รับจ้างเขียนป้ายและวาดรูป ต่อมาได้รับการอุปถัมภ์จากนายอารมณ์ คงกระพันธ์ และนางศรีเอี่ยมสุข ผู้กว้างขวางที่ขายของอยู่แถวตลาดพลู ที่คอยช่วยเหลือและผลักดันให้ชาย เมืองสิงห์เข้าประกวดร้องเพลงตามที่ต่างๆ เช่น ผับ สถานบันเทิงต่างๆ ตามถนนราชดำเนิน หรือซอยบุปผาสวรรค์เป็นต้น พอถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชาย เมืองสิงห์มีโอกาสพบกับครูเพลงมงคลอมาตยกุล หัวหน้าวงจุฬารัตน์จึงได้ขอสมัครเป็นนักร้องในวง แต่ครูมงคลยื่นเงื่อนไขว่าจะรับเขามาร่วมวง ก็ให้ไปแหล่สดๆแข่งกับพรพิรม นักร้องดังในวงจุฬารัตน์และนักร้องลูกทุ่งชั้นแนวหน้าของประเทศในยุคนั้น ซึ่งชาย เมืองสิงห์ก็ฝ่าด่านหินนั้นมาได้ ด้วยการมาแหล่สดๆออกอากาศโต้กับพรพิรม ซึ่งด้วยน้ำเสียงที่แปลกเป็นเอกลักษณ์ และไหวพริบปฏิภาณที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาได้รับการชื่นชมจากแฟนเพลงที่ฟังรายการ จนครูมงคลต้องยอมรับเขาเข้าร่วมวงตามที่ประกาศเอาไว้ รวมทั้งตั้งชื่อให้เขาว่า ชาย เมืองสิงห์ ก่อนจะผลักดันให้มีโอกาสบันทึกเสียงผลงานเพลงของตนเอง ซึ่งชาย เมืองสิงห์ก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ชาย เมืองสิงห์มีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถด้านการแสดงหน้าเวที จนโด่งดังและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และหน้าตาที่หล่อจึงทำให้เขาได้รับฉายาว่า จนได้รับฉายาเป็นว่า อแลงเดอลองเมืองไทย และในยุคถัดมาก็มีคณะตลกเมืองไทยตั้งฉายาให้เขาว่าอีกว่าแมนซิตี้ไลออนตามชื่อที่ถอดความมาจากภาษาอังกฤษแบบตรงตัว และฉายานี้ยิ่งทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากขึ้นไปอีก ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นช่วงประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพของชาย เมืองสิงห์ ชาย เมืองสิงห์อยู่กับวงจุฬารัตน์ หก ปี พอถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ออกมารับงานร้องเพลงทั่วไปเอง ในปีต่อมาก็ตั้งวงดนตรีเล็กๆ ชื่อวงหลังเขาประยุกต์ ต่อมาขยายวงและเปลี่ยนชื่อเป็นจุฬาทิพย์ เพื่อรำลึกถึงวงที่ทำให้เขาโด่งดัง ซึ่งในช่วงที่ทำวงนี้ ชาย เมืองสิงห์ได้ปลุกปั้นให้ลูกวงของเขาโด่งดังขึ้นมาในระดับแนวหน้าในภายหลังหลายคน เช่น โชคดี พักผู้ เพชรโพทอง ระพินภูไทย ดีดอกมะดัน ดูดอกกระโดน สีหนุ่มเชิญยิ้ม หนุ่มเมืองไพร ดาวไทยยืนยง ถนอมจันทรเกต ชาย เมืองสิงห์ทำวงอยู่ สิบ ปี จนราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ยุบวงไป เพราะมรสุมชีวิต ทั้งปัญหาครอบครัวและพ่อแม่เสียชีวิต เขาจึงห่างหายจากวงการเพลงไปนาน เมื่อผันตัวไปเป็นเกษตรกรทำไร่นาสวนผสม ที่บ้านเกิดนานถึง สิบ ปี จนได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นของจังหวัด ต่อมาเมื่อมีการจัดงาน กึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่หนึ่ง ในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ชาย เมืองสิงห์ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถึง สี่ รางวัล ชาย เมืองสิงห์จึงกลับเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งไทยอีกครั้ง โดยมีการนำเอาทั้งเพลงเก่าและเพลงใหม่มาบันทึกเสียง จวบจนถึงทุกวันนี้ ในปลายปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาย เมืองสิงห์ได้สร้างความฮือฮาเมื่อได้นำเอาเพลง เมียพี่มีชู้ หนึ่งในเพลงที่โด่งดังที่สุดของตนเอง มาเรียบเรียงและขับร้องใหม่ เป็นดนตรีลูกทุ่งร่วมสมัยมากขึ้น ในสังกัดอาสยาม ในเครือของ อาร์ เอส โดยมีนักร้องลูกทุ่งร่วมสมัยมาร้องด้วยคือ จ๊ะอาสยาม และใบเตยอาสยาม